Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงเวลาของ Learn and Share ค่ะ แล้ววันนี้มายก็อยู่กับพี่เจน
สวัสดีค่ะมายสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกันคะพี่เจน
วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธหรือว่า learn to say no นั่นเองอืม
อืม คือเราอ่ะเคยพูดถึงเรื่องของการปฏิเสธ people pleaser หรือว่าอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ไปแล้วเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้พูดเจาะลึกถึงคำว่าเราจะเรียนรู้ที่จะปฏิเสธยังไงถ้าเราปฏิเสธคนไม่เป็น
อืม อืม
อืมเคยใช่ไหมคะกับการที่เราต้องแบบว่าตอบรับแบบว่าได้ค่ะเออไปทำได้โอเคแต่ว่าเราไม่รู้สึกจริงๆอะ
ว่าเราทำได้จริงๆหรือเราอยากไปจริง
อืมใช่กลัวคนอื่นมองไม่ดีบ้างกลัวคนอื่นไม่ชอบบ้าง
ๆไม่กล้าปฏิเสธใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีเราก็เลยจะมาเจาะลึกกับ อี พี นี้นั่นเอง
ก็คือ learn to say no คือปฏิเสธยังไง
อืมใช่ค่ะอย่างแรกเลยเรามาแชร์ก่อนว่าตัวเราสองคนน่ะเป็นคนที่ปฏิเสธคนเป็นกันไหมคะ
ขอของพี่เจนก่อนถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเลยนะรู้สึกว่าเป็นคนปฏิเสธไม่เป็น
ได้ ค่ะ อืม
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะไม่รู้จะปฏิเสธยังไงจะปฏิเสธแล้วเขาจะคิดยังไงอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กมหาลัยก็ยังเป็นอยู่แต่พอโตมาทำงานอะก็ยังมีนิสัยแบบนั้นอยู่แต่ว่าเหมือนพอโตขึ้นมาเรื่อยๆมันจะรู้แล้วอะว่าเราปฏิเสธคนได้เก่งขึ้นแล้วก็แล้วก็รู้วิธีที่จะปฏิเสธมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่าการปฏิเสธเราทำได้ดีไหมอะเรายังทำไม่ดีแต่ว่าแค่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเฉยๆเพราะเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบได้ค่ะไปค่ะเอาค่ะยอมค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่สำหรับไมค์ล่ะ
อืม อืม ของมายตอนเด็กๆเป็นเหมือนพี่เจนเหมือนกันค่ะเราไม่ค่อยกล้าที่จะปฏิเสธคนเท่าไหร่
อืม
ยิ่งเวลาเพื่อนชวนไปไหนอ่ะคือเราค่อนข้างที่จะแบบไปหมดอะแต่ว่าใจจริงแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากไปแต่ว่าพอโตมาค่ะเหมือนเราได้ทำตามใจตัวเองมากขึ้น
อืม อืม
เหมือนว่าเสียงของตัวเรามันก็เริ่มดังมากขึ้นแล้วว่าเราไม่ได้อยากจะไปจริงๆ
อืม
เราไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเริ่มจะปฏิเสธคนเป็นบ้างแล้ว
อืม
อืม
เหมือนแบบเรื่องการปฏิเสธมันก็เหมือนแบบต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันเนอะว่าแบบ
ใช่ เป็น skill อย่างหนึ่งเหมือนกัน
เออว่าจะต้องทำยังไงดีปฏิเสธยังไงให้แบบเอ้ยมันอารุ่มอร่วยมันดูแบบโอเคทั้งเขาทั้งเราอะไรอย่างเงี้ยเนอะอืมมาถึงข้อสังเกตบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยเราเนี่ยกำลังเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าปฏิเสธอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเออซึ่งบางคนก็ไม่รู้เนาะว่าตัวเราเป็นแบบเนี้ย
อืมเพราะว่าเหมือนความเคยชินเนอะคืออย่างเหมือนที่เราเป็นตั้งแต่เด็กก็คือได้ค่ะไปค่ะยอมค่ะอะไรก็คือหมดทุกอย่างเหมือนแบบถ้าใครพูดอะไรมาเรายังไม่ทันได้คิดกับตัวเองอะเราก็ตอบ
อืม แต่เราแบบเออไปค่ะทำได้ค่ะได้ค่ะ
ไปค่ะ ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นจุดสังเกตก็ให้ดูง่ายๆว่าเฮ้ยเรากำลังให้ความสำคัญกับความต้องการของคนอื่นก่อนตัวเองไหม
อืม
เช่นไมค์มาถามพี่เจนว่าพี่เจนไปกินชาไข่มุกกันไหม สมมุติเนอะเราก็ยังไม่ได้ถามตัวเองเลยเราแบบเฮ้ยมาอยากกินงั้นงั้นเรา support มาเออกินอะไรเงี้ยอ่ะหรือว่าถ้าสมมติว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือจากเราเราก็เฮ้ยไม่สามารถปฏิเสธได้เลยอะแล้วสุดท้ายก็จะรู้
งั้นกินเออ ตัวเราเองเนี่ยแหละ
เออรู้สึกผิดรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีไม่ไม่ได้อยากทำอ่าและอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเฮ้ยเราเก็บความต้องการแล้วก็ปัญหานั้นไว้กับตัวเองมากเกินไปไหมแบบไม่กล้าที่จะบอกไม่กล้าที่จะปฏิเสธเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเป็นภาระกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ยอืมเช่นแบบไม่คือสมมุติว่าต้องทำงานเป็นทีมหรือต้องไปด้วยกันกับไมค์สองคนก็ได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นเราเราเรามีธุระจริงๆเราต้องปฏิเสธจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นภาระไมค์หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออใช่
ที่เดือดร้อนรู้สึกผิดอืม ค่ะ อืม อืม แต่จริงๆแล้วถ้าเราเราเรามักจะรู้ตัวเองเนาะว่าแบบสิ่งนี้มันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้แต่เออแต่เราจะรู้ได้ยังไง
อืมมันไม่ได้
ก็มีสาเหตุเหมือนกันที่แบบทำไมเราถึงกลายเป็นคนที่กลัวการปฏิเสธอืม
ใช่ อืม
อย่างแรกเลยค่ะคือเราอาจจะมีบุคลิกภาพที่เป็น people pleaser หรือเปล่าก็คือการที่เราอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นจนฝืนทำอะไรในสิ่งที่ไม่อยากทำ
อืมต้องบอกว่าการอยากได้การยอมรับจากผู้อื่นน่ะก็คือเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราเรามีความต้องการพื้นฐานที่จะเป็น
ใช่ เราเป็นมนุษย์
ส่วนหนึ่งของสังคมถูกปะแต่ว่ามันต้องฝืนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะมันเป็นความแบบอะไรก็ได้อะไรก็ยอมอะเพื่อที่แบบว่าเราอยากที่จะอยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นน่ะอยากที่จะเป็นคนคนนั้นที่คนอื่นแบบยอมรับเราแต่บางทีเราก็รู้สึกแบบมันก็ไม่ได้รู้สึกดีอะไม่ได้มีความสุขต่อไปค่ะข้อที่สองก็คือเรื่องของช่วงวัยค่ะเหมือนว่าพอเราเป็นเด็กอะเราไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนที่อายุเยอะกว่าเช่นเหตุการณ์ในที่ทำงานถ้าคนที่อายุเยอะกว่าหรือว่าเขามีอายุการทำงานมากกว่ามาวานอะไรให้เราทำอะค่ะเราก็จะมีความไม่กล้าปฏิเสธ
อืม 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 อืม
อันนี้เราจะชอบเห็นแบบเพื่อนเราอะมาบ่นว่า
อืม
พี่คือจะเลิกจะเลิกงานอยู่แล้วอะแต่เขาก็มาขอให้ช่วยแก้งานอย่างเงี้ยมันก็อยากเลิกงานตรงเวลาเพื่อที่จะแบบไป
ได้ไปทำอย่างอื่นเนาะ
กลับบ้านเออให้ตรงเวลารถติดแต่ว่าก็ต้องมาทำงานในส่วนนั้นอะ
อืม
อืม
เออมันก็เป็นสถานการณ์ที่แบบลำบากใจเหมือนกันนะคือใจจริงๆเราก็อยากปฏิเสธแต่ก็แบบ
เราอายุน้อยกว่าเออ
ยังไงดีอะปฏิเสธยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็แอบเข้าใจว่าเอออยากปฏิเสธแหละแต่บางทีไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเนาะอืม
ใช่ค่ะ อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เด็กกว่าเงี้ยแล้วเราปฏิเสธผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่เขาอาจจะมองเราไม่ดี อันนี้แบบในมุมของคนที่แบบว่าคิดคิดเยอะเออคิดเยอะเนาะอย่างที่สามคือการที่เรามีความคิดเยอะเกินไปค่ะว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาอะถ้าเราสมมติปายไม่ช่วยพี่เจนอะพี่เจนต้องไม่มีคนช่วยแน่เลย
อืม คิดเยอะ อืม เอออ่าเป็นความแบบความเห็นอกเห็นใจ
อืม
ที่มีอยู่ในตัวเราอืม
ใช่ เลยไม่กล้าปฏิเสธเวลาใครมาขอความช่วยเหลือยิ่งคนคนนั้นเป็นคนที่แบบว่าเราให้ความ special อะให้ความสำคัญมาขอความช่วยเหลือเราแล้วอะ
อ่า อืม
ถึงเราจะเดือดร้อนก็ตามนะกับการที่ช่วยเขาแต่เราก็ไม่กล้าปฏิเสธอยู่ดี
อืมใช่
อืม
ก็จริง ซึ่งซึ่งพี่เจนขอเสริมอีกสักสองข้อ
ค่ะ
ก็คือการที่เราไม่กล้าปฏิเสธอะเพราะว่ามันเกิดจากช่วงวัยเด็กของเรา คือการถูกเลี้ยงดูของเรานั่นแหละ ตั้งแต่อายุยังน้อยอะเหมือนตอนเด็กๆอะเราจะได้รับการสอนให้แบบสุภาพเตรียมพร้อมอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าครูขอให้ช่วยอย่างเงี้ย
อืม ก็ต้องช่วย
ต้องช่วย
มารยาทเอาจริงๆสังคมไทยเราก็มีความสอนแบบนี้เหมือนกันอืม
ใช่ ครูขอให้ทำอะไรเราต้องทำผู้ใหญ่ขอให้ทำอะไรเราควรที่จะต้องทำอืมจะบอกว่าไม่ทำก็จะดูเหมือนเป็นการเหมือนแบบไม่มีมารยาทยอกย้อนต่อต้านเกิดขึ้นได้ในบางสถานการณ์จริงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าเออการสอนแบบเนี้ยมันมันอาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ซึ่งถ้าเราไม่ได้ถูกสอนให้ปฏิเสธตั้งแต่เด็กและถูกปลูกฝังว่าควรจะต้องตอบรับผู้ใหญ่ก็อาจจะปลูกฝังให้เป็นนิสัยมาจนเราโตก็ได้
ต่อต้าน อืม มันปลูกฝังกับเราเนาะ
ซึ่งพี่เจนก็ต้องยอมรับว่าพี่เจนก็
ถูกปลูกฝังมาแบบนั้น
ใช่
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนเด็กๆเราอะ ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียนรู้ตอนโต
ใช่ค่ะ
อืม
เคยเห็นคลิปในตาม TikTok หรือว่าใน ไอ จี เนี่ยแหละที่ว่าเวลาที่เราเลี้ยงลูกหรือว่าตามโรงเรียนสอนนะคะของสังคมไทยกับสังคมของต่างประเทศอ่ะเขาจะค่อนข้างแตกต่างกัน
อือฮึ
อย่างต่างประเทศเขาจะค่อนข้าง realistic อ่ะเหมือนว่าสอนการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆ
อือฮึ
แต่ของสังคมไทยคือการใช้ชีวิตอะเหมือนเราต้องเรียนรู้เองอะเก็บเกี่ยวเองไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยมารู้ว่าโตมาเนี่ยเออเราควรที่จะทำยังไงยังไงยังไง
อือฮึ ใช่
อืม
อืมเนี่ยแหละมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเราอาจจะเคยได้ยินก็คือ
ใช่
imposter syndrome ก็คืออาการของคนที่รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอไม่เก่งพอที่จะทำบางสิ่งบางอย่างคือรู้สึกแบบว่าตัวเองด้อยค่าอ่าประมาณนั้นน่ะทีนี้ความรู้สึกเหล่านี้มันก็ทำให้เราเลี่ยงที่จะปฏิเสธคนอื่นเพราะว่าเรากลัวว่าพวกเขาจะคิดว่าเราไม่สามารถทำเรื่องพวกนั้นได้หรือเปล่า
ด้อยค่าตัวเองใช่ไหมคะ อืม
แล้วก็ไม่สามารถรับผิดชอบเรื่องที่เราจะต้องทำได้หรือเปล่าเราก็เลยรู้สึกว่าต้องรับมาก่อนเพื่อจะได้ดูว่าแบบเฮ้ยฉันเก่งฉันดีพอนะแต่ลึกๆในใจจริงๆแล้วคือคือรับมาเพราะว่ากลัวคนอื่นจะมองว่าเราอะไม่ดีพอนอกจากนี้นะคะยังอาจทำให้ยากที่จะปฏิเสธตัวเองด้วยอะเพราะรู้สึกอยู่เสมอว่าตัวเองต้องตอบตกลงเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองอะว่าเฮ้ยฉันทำได
ฉันทำได้เออ
้เออซึ่งสังเกตดูอะมาสังคมเราจะชอบเชื่อมโยงความหมายเชิงลบกับคำว่าไม่อะ
อืมใช่ใช่
คือถ้ามองว่าไม่ก็คือแบบมันจะเป็นทางลบทันทีเช่น พี่เจนไปข้างนอกกับไม้หน่อยถ้าพี่เจนตอบว่าไม่ไปอ่ะมันก็คือจะดูแบบ
อืม ทำไมไม่ไปมายก็ตั้งถามแล้วว่าทำไมพี่เจนถึงไม่ไปแต่จริงๆแล้วพี่เจนไม่จำเป็นต้องบอกมายก็ได้ว่าทำไมพี่เจนไม่ไปพี่เจนไม่อยากไปพี่เจนมีธุระไม่จำเป็นต้องบอก
เออ เออ เออมันคือใช่มันเป็นเชิงลบเนอะ
เออเคยสังเกตเหมือนกัน ใช่เหมือนว่าแบบเราจะปฏิเสธอะไรใครสักคนหนึ่งอะทำไมเราต้องหาเหตุผลมาเพื่อ support การปฏิเสธนั้นทั้งที่
เออ
ความรู้สึกของเราแหละมันชัดเจนมากว่าเราไม่ได้อยากจะทำไม่ได้อยากจะเป็นไม่ได้อยากจะไป
อืม มันอึดอัดเนอะเวลาแบบ
เออมันเป็นความอึดอัดเวลาเราจะปฏิเสธใครสักคนหนึ่งอะ
ใช่ เออ มันก็เลยแบบแต่แต่มองว่าการเรียนรู้การปฏิเสธอ่ะมันจะเหมือนเป็นวิธีการส่งเสริมสุขภาพภาวะจิตใจสุขภาพจิตของเราอ่ะเหมือนให้เรามีความนับถือตัวเองมากขึ้นแล้วเหมือนแบบเราก็จะมีพลัง
ใช่ อืม ใช่
มากขึ้นแต่
ไม่ต้องคิดเยอะคิดถึงผลลัพธ์การปฏิเสธเยอะ
อืม ใช่แต่มันก็ไม่ง่ายเนอะอืม
อืม ยากใช่ค่ะ อืมซึ่งการที่เราไม่ปฏิเสธคนอะอย่างที่พี่เจนบอกเลยว่ามันจะต้องส่งผลกับสุขภาพจิตของเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
อื่มเวลาที่เราปฏิเสธคนไม่เป็นนะคะเราจะไม่ได้ใช้เวลาในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆอะหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงในวันเนี้ยเรามีแผนนะว่าแบบฉันอยากทำแบบนั้นแบบนี้แต่ว่า อ่ะมีคนมาวานให้เราทำแบบนั้นแหละหรือเพื่อนชวนไปไหนโดยที่เราไม่อยากไปเราก็ต้องเอาเวลาตรงเนี้ยไปเจียด ให้กับสิ่งที่เราไม่อยากที่จะทำจริงๆอืม
อืม
อย่างต่อไปคือเราอาจจะโดนเอาเปรียบจากความใจดีของเราก็ได้พอเราเป็นคนที่แบบเออไปเออทำ
อ่า อ่าได้
คนอื่นอาจจะมองว่าภาพลักษณ์เราเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เอออะไรก็ได้ชวนไปไหนก็ไปแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากที่จะไปเราอาจจะโดนเอาเปรียบจากตรงนั้นก็ได้และอย่างสุดท้ายค่ะคือถ้าเราสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้
อืม อืม อืม
อย่างแรกเราอาจจะกลายเป็นคนที่เป็น people pleaser ก่อนแล้วอาจจะสั่งสมกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้อืม
อืม อืมใช่คือเมื่อเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไปก็ดีเออ
จะโดนเกลียดไหมจะโดนไม่ชอบไหมถ้าปฏิเสธ
ใช่แล้วมันก็ต้องเหมือนคอยระแวดระวังระแวงว่ายังไงดีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกคงจะเหนื่อยเกินไปอะเออ
อืม อืม
แล้วอีกอย่างก็คนอื่นอาจจะเข้าใจผิดในตัวเราอะ ว่าเราเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ถ้าสมมติว่า
เออใช่
เราเป็นคนที่อะไรก็ได้มาตลอดเนอะไม่ได้ปฏิเสธวันหนึ่งมาปฏิเสธอะไรเงี้ย
จะดูแบบว่าวันนั้นคือแบบเฮ้ย
เป็นไรหรือเปล่าเออ
พี่เจนเป็นไรอ่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่เป็นอะไรอ่ะเนาะ
เออใช่แต่ในทางตรงกันข้าม การที่เราปฏิเสธเป็นอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราได้ให้เวลาใช้เวลาอยู่กับตัวเองพอเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเหมือนเราเติมพลังให้ตัวเองก็จะมีพลังที่มันเพิ่มขึ้นมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นแล้วก็
อืม
สุขภาพจิตดีมากยิ่งขึ้นและอีกอย่างมันก็จะสร้างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วยอ่ะเพราะว่าคิดดูว่ามันเหมือนเป็นการที่เรามีขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นั้นๆน่ะนึกออกไหมว่าสมมุติพี่เจนสนิทกับมายมากเนาะถ้าเราเคารพซึ่งกันและกันว่าเออนี่นี่มายปฏิเสธก็เข้าใจมายว่ามายไม่ได้อยากทำแบบนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็เออมันคิดว่าพอเราเคารพซึ่งกันและกันได้แบบเนี้ย
อืม อืม ค่ะ มัน
มันจะแน่นแฟ้นอะเออ
มันดีกับทุกฝ่ายใช่มันจะสนิทกันมากขึ้นนะเหมือนว่า
ใช่ ใช่
เราทำความเข้าใจกันว่าทำไมถึงไม่อยากไปหรือว่า
อืม
เราสามารถพูดคุยกันได้
อืมใช
อืม่ มายก็เอาข้อสังเกตที่แบบว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะตอบปฏิเสธมาฝาก
อืม
ก็คืออย่างแรกคือเวลาสมมติว่าพี่เจนชวนมายอะมายก็จะมีความรู้สึกว่าอยากเลี่ยงอ่ะอยากเลี่ยงที่จะตอบตกลงอ่ะถ้าเกิดว่ามายอยากไปจริงๆมายแบบ
อืม
เฮ้ยพี่เจนแบบหนูอยากไปหรือแบบนี้เออตอบเลยแต่นี้คือมายจะมีความแบบ
ตอบเลยใช่ป่ะ เลี่ยงตอบ
เลี่ยงเออเลี่ยงตอบแบบ
ดูก่อนนะ
ดูก่อนนะไม่ไปนะเออ อย่างที่สองค่ะคือเรารู้สึกว่าการแสดงความคิดเห็นแตกต่างอะมันยาก
อืม
เหมือนว่าถ้าแตกต่างไปจะดูผิดดูแปลก
เออ
อย่างต่อไปค่ะคือการที่เสียงคนอื่นใหญ่กว่าเสียงตัวเอง
อืม
คือเนี่ยคือตัวเราจะค่อยๆรีบเล็กลงแหละเราจะแบบว่าไม่ไม่ค่อยฟังเสียงตัวเองแล้วอะเราให้คนอื่นนำอย่างต่อไปคือการคิดกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงหากว่าเราปฏิเสธอืม
อืม อืม อืม
มีความคิดเยอะ มีความกลัวกลัวนั่นกลัวนี่ต่างๆอย่างสุดท้ายคือการที่เรามีความมั่นใจลดลงอย่างสุดท้ายค่ะคือความมั่นใจของเราอะลดลงเหมือนที่บอกไปว่าถ้าเราเรียนรู้ที่จะปฏิเสธแล้วแล้วเราปฏิเสธทำตามเสียงของตัวเองอะค่ะมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจของเรามากขึ้นด้วย
อืม
เพราะถ้าเกิดเราทำตามเสียงคนอื่นมากเกินไปอะค่ะความเป็นตัวเองอะการแสดงออกของเราอะมันจะค่อยๆรีบค่อยๆหดเล็กลง อืม
อืม
เนี่ยค่ะก็เป็นสัญญาณเตือนที่ว่าจริงๆแล้วอะเราอยากที่จะปฏิเสธเวลามีคนมา
อืม
ชวนเราหรือว่าทำอะไรกับเรา
อืม
นึกถึงเคสเคสหนึ่งค่ะคือเคยไปเดินห้างแล้วเจอคลินิกเสริมความงามไหมคะ
เคยเจอ
แล้วเขาก็เข้ามา
อืม
พูดคุยกับเราใช่ไหม
เราก็บอกว่าไม่ค่ะ
พี่เจนก็คือไม่ไม่ค่ะเลยใช่ไหมแต่ว่าตัวมายอะเคยโดนแบบว่ามาไหมคือค่อนข้างขายเราแหละแล้วเราก็แบบ
ไม่เลย อือหือ
เออแบบเออไปก็ได้ทั้งที่เราก็มีธุระของเราเหมือนกันนั่นคือสรุปว่าตอนนั้นเราก็ไปเสียเวลาฟังเขาประมาณสามสิบนาทีอะ
อือหือ อือหือ
ด้วยความที่แบบ เขาจู่โจมเราแบบหนักมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะปฏิเสธยังไงอะ
อือหือ
แล้วเขาก็ขายเก่งมากด้วยแต่ว่ายังดีตรงที่เราไม่ได้ซื้ออะไรเออ
เออแต่ครั้งหน้าเราก็คือปฏิเสธเลยใช่ไหมเราก็ไม่เข้าไปอีกเลย
เราเลี่ยง
เราเลี่ยง
เราไม่ได้แบบไปปฏิเสธเขานะแต่ว่าเราเลือกเดินอ้อมให้ไกลกว่าเดิม
อ๋อ
เออ
โอเคเป็นวิธีปฏิเสธวิธีเลี่ยงอย่างหนึ่งอืมเนี่ยแหละคือแบบเมื่อไหร่ที่เราควรปฏิเสธเหมือนเราสังเกตตัวเราเองปะ
ใช่
ว่าเวลาที่มีคนมาบอกให้ทำอะไรขอทำ
อืม
ขอให้ หนึ่งสองสามเนี่ยเราจะแบบ ยังไม่ทันคิดเราก็จะเหมือน automatic ว่า ได้
อืม
ทำโอเคอะไรเงี้ยแต่อยากให้เราหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งก่อนอะว่าเฮ้ยเราทำ
เราอยากทำจริงไหม
อืมแล้วเราทำได้ไหม
เราทำได้ไหม
แล้วแล้วมันควรที่จะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมันหลายอย่างเนาะ
อืมมันใช่หน้าที่เราไหมอะไรอย่างงี้
เออใช่ก็มีเหตุผลที่ เมื่อไหร่ที่เราควรตอบปฏิเสธเหมือนกันก็คืออะคิดก่อนเนาะ อย่างแรกเลยอะคือหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งก่อนอย่าเพิ่ง automatic แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเรารู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า
อืม
ลองถามตัวเองหยุดคิดก่อนแล้วถามตัวเองด้วยคำถามเราเนี่ย เฮ้ยเรารู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่านะเรารู้สึกว่ามันเกินขีดจำกัดของเราไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออหรือเรื่องที่เราต้องทำนั้นน่ะมัน มันยังไงมันมีสัญญาณให้ปฏิเสธไหม ข้อที่สองก็คือเรารู้สึกผิดหรือว่าถูกผูกมัดไหมลองถามตัวเองเนาะถ้ามีใครมาขอให้เราทำอะไรอะเพราะว่าบางทีอะเราอยู่ในสถานการณ์ที่เจ้านายลูกน้องอะไร
อืมใช่
ต่างๆที่แบบเราก็โอเคเราอาจจะไม่สามารถปฏิเสธได้ก็ตามอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่เราต้องดูด้วยว่า งานที่ทำเรารับมาเฮ้ยมันมัน balance กับชีวิตเราหรือเปล่าเราเราสามารถทำเพิ่มได้อีกไหมอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเรารับมาอันนี้แล้วอันอื่นจะไม่ดีด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราคงรู้สึกผิดแหละแต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกเจ้านายไปตรง
ว่าเราทำไม่ไหวนะทำไม่ได้ดีกว่าเรารับมาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่เจ้านายคาดหวังให้เราทำอะเนาะบางทีเราก็ต้องค่อยๆคิดเออค่อยๆชี้แจง
ๆเออ ใช่เราต้องค่อยๆชี้แจ ง ใช่ จะได้ไม่รู้สึกผิด แล้วความรู้สึกที่สามก็คือลองถามตัวเองว่าเฮ้ยเราทำงานหนักไปหรือยุ่งเกินไปหรือเปล่า มันทำไม่ทันอะถ้าเราจะไปรับอะไรมา ถ้าเราทำไม่ทันเราก็บอกไปเลยว่าทำไม่ทัน เออ แล้วก็คำถามข้อที่สี่ที่ให้ลองถามกับตัวเองคือ เฮ้ยมันเกินขอบเขตของเราหรือเปล่า หมายถึงว่าบางทีอะเราอาจจะถูกขอให้ทำบางอย่างในเรื่องที่เกินขอบเขตหรือว่าทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ย
อืม
ยกตัวอย่างอย่างพี่เจนอะขอให้เพื่อนพี่เจนอะโกหกแฟนให้เรียวๆเลยนะสมัยเด็กอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
เพื่อนเราก็แบบปฏิเสธกับเรามาตรงๆว่าเพื่อนเราไม่อยากทำอันนี้เพราะเพื่อนเราไม่อยากโกหก
เออ
มันคือแบบมันคือเอออย่างนั้นเลยอะเพราะมัน
แค่นั้นเลย
มันเกินขอบเขตเขาที่เขาอยากจะทำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออ
เออซึ่ง
ซึ่งดีนะ
เออเราก็ต้องเข้าใจว่าแบบอ๋อโอเคเขาไม่อยากทำอะไรเงี้ย
พูดถึง อืม
เออเนี่ยแหละคือแบบยกตัวอย่างว่ามันเกินขอบเขตของของคนคนนั้นไปก็ลองดูกับตัวเองว่ามันเกินขอบเขตเราไหมไม่ต้องเห็นกับความเป็นเพื่อนแล้วแบบ
ใช
ฉัน่จะช่วยเธอในเรื่องนี้สนิทกันแล้วฉันจะ
แค่นึกถึงตัวเองเลยอะ
ใช่อืมแล้วก็ข้อที่ห้าเราลองสังเกตดูว่าที่เราพูดว่าใช่เนี่ยเราพูดเพื่อใช่เพราะเอาใจคนอื่นหรือเปล่าใช่ไหมได้ไหมเออไปสิไหมเพื่อเอาใจไหมหรือเปล่า
อืม อืมเฮ้ยข้อนี้รู้สึกเป็นบ่อยในตอนเด็ก
อืมในตอนเด็ก
เราอยากเออเราอยากได้แบบโดนเพื่อนยอมรับอยากอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยากสนิทกันมากขึ้นก็เลยพูดไปบ้างในตอนเด็กเพื่อเอาใจคนอื่นเออ
เออ ใช่ เออโตมาแล้วก็ต้องแบบ
ถ้าเราใช่ไปครั้งหนึ่งอ่ะมันเหมือนจะมันจะเหมือนการที่เราใช่ตลอดไปนะ
ที่ เออลองลองดูว่าว่าเราใช่จริงๆไหมหรือเราใช่เพื่อเอาใจ่เขา
เออ ใช ค่ะ
อะไรเงี้ยก็ลองถามตัวเองดูสักแป๊บนึงก่อนอย่าเพิ่งแบบใช่เลยไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม มาค่ะมาถึงว่าแล้วเราจะปฏิเสธยังไงเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายมองเราไม่ดีหรือว่ากังวลว่าอีกฝ่ายจะเสียความรู้สึกเนาะอืมอย่างแรกเลยคือเราต้องเลิกเอาใจทุกคนตลอดเวลา
ใช
เออ
่
ให้ความสำคัญกับตัวเองอย่าละเลยตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาใจคนอื่นมากเกินไปอะค่ะมันอาจจะเสียสมดุลกับการใช้ชีวิตของเราเหมือนที่พี่เจนบอกเลยว่าการที่เราเซตขอบเขตของตัวเองอะเหมือนที่เพื่อนพี่เจนทำอะ
อือฮึ ไว้อืม
คือถูกต้องมากนะแบบถ้าเราคิดในผลผลเสียในตามมานะของเคสที่พี่เจนยกตัวอย่างคือสมมติว่าถ้าวันนั้นเพื่อนพี่เจนโกหกแล้วแฟนพี่เจนรู้แฟนพี่เจนก็จะมองเพื่อนพี่เจนได้เหมือนเดิม
อืม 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 ใช
แล้วถ้าเกิดเวลาไปเที่ยวไป
่
hang out กันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีแบบบรรยากาศคุกรุ่นและ
ใช
มันจะเป็นผ่ลลัพธ์ที่เสียในตามมาค่ะอืมอย่างต่อไปเลยคือน้ำเสียงท่าทีก็มีผลเหมือนกันในการปฏิเสธถ้าเกิดว่าเรา
ใช่ค่ะ
ปฏิเสธใครสักคนหนึ่งแล้วเราแบบปฏิเสธด้วยความขึงขังอะแบบไม่ไปอะแบบเนี้ยคือมันก็ไม่ค่อยน่ารักเนาะแต่ถ้าเราปฏิเสธด้วยความนิ่มนวล
ไม่ไปอ่ะไม่ เออ นิ่มนวลประนีประนอม
ใช่ มีความแบบว่าถ้าต่อหน้าอย่างเงี้ยอาจจะมีการแบบการทัชหน่อยหรือแบบเอ้ยโอกาสหน้าได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ยังพอแบบว่าเอ้ยเรา
อืม
save ความรู้สึกเขาอยู่
อือหือ
อย่างต่อไปค่ะคือเราอะสามารถปฏิเสธได้นะโดยที่ไม่ต้องบอกเหตุผลเพราะว่าบางครั้งอะค่ะการบอกเหตุผลก็ทำให้อีกฝ่ายต่อรองเราได้เหมือนอันนั้นอะที่มายกว่าเคสของคลินิกเสริมความงามอะ ไม่ว่างค่ะแป๊บนึงได้ไหมห้านาที นะแป๊บนึง
<laughs>
โอเคได้สรุปชั่วโมงหนึ่ง
เออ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 
อะไรแบบนั้น ต่อไปคือการที่เราขอคิดดูก่อนคำเนี้ยค่ะจะมีคนประเภทที่แบบขอคิดดูก่อนจริงๆกับขอคิดดูก่อนในแบบที่ไม่ไป แต่เราจะรู้แหละว่าเพื่อนเราอะถ้าเกิดพูดคำว่าขอคิดดูก่อนก็คือแบบไม่ไปแต่ก็จะมีเพื่อนเราที่แบบขอคิดดูก่อนก็คือคิดดูก่อนจริงๆ
อืม ไม่ไป อืม
อืม
ใช่
อย่างสุดท้ายเลยคือเราที่เราต้องจำไว้เลยคือการที่เราไม่สามารถรับผิดชอบความรู้สึกของใครได้
เออข้อนี้สำคัญมากเลยอะต้องคอยบอกตัวเองไว้เลยอะอืม
ใช่ อืมแบบย้ำเตือนตัวเองว่าเอ้ยเอาเอาตัวเราก่อนจัดลำดับของเราก่อนเลยถามตัวเองก่อนแล้วค่อยไปถึงความรู้สึกของคนอื่นยังไง่
อืม อืม ใช คือเหมือนว่าถ้าเราปฏิเสธไปแล้วเขารู้สึกไม่ดี เขารู้สึกไม่ชอบ เขารู้สึกคิดว่าเรา
ไม่โอเคกับเราเออ
หนึ่งสองสาม เป็นเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกของเขาแล้วอะ
ใช่ เขาต้องจัดการตัวเอง
ไม่ใช่เราเออสมมติมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วแบบวันนี้ปฏิเสธไปแล้วเขาจะไปแบบว่าโอ้โหไม่อย่างนู้นไม่อย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เป็นเป็นเกณฑ์ตัดสินให้เราแล้วว่าเฮ้ยเขาไม่ได้
อืม
open mind เลยหรือว่าไม่ได้
อืมเขาไม่ได้เข้าใจเรา
เออ
อืม
เลยอะไรเงี้ยมันก็
เป็นสิ่งที่ช่วยชี้วัดเหมือนกันเนาะเออ
เออว่าว่าเราควรจะแบบเสียใจไหมหรือว่าคิดมากไหมหรือว่าแคร์ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่
เออแต่ก็เข้าใจนะในบางในบางสถานการณ์เราก็อาจจะใช้วิธีที่ดีในการปฏิเสธแล้ว
อืม
แต่ว่าก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาไม่สามารถยอมรับความจริงหรือรับผิดชอบความรู้สึกของเขาในกรณีใดๆได้
ที่ถูกปฏิเสธได้เนาะอืม
เออกลับจะมากลายเป็นความผิดของเราอันเนี้ยมันก็คงมีในกรณีแบบนี้แต่ว่า จะให้ทำยังไงดีเนาะถ้าเจอแบบนั้นเราก็เราก็ดูแลใครไม่ได้นอกจากตัวเราอะไรเงี้ยอืม
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าบางอย่างถ้าเราคิดมากเกินไปอะค่ะหรือว่ากลัวอะไรมากเกินไปอะอีกฝั่งที่โดนเราปฏิเสธก็ต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองบ้างอืมเพราะเราจะไปรับผิดชอบความรู้สึกใครทุกคนก็ไม่ได้
อืม ใช่
อืม
คิดว่าทุกคนคงมีวิธีปฏิเสธที่แบบเฮ้ยดูหลากหลายดูแตกต่างกันออกไปยังไงก็มาแชร์ข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้
อืม ใช่ เพราะว่าจะเก็บเอาไปใช้เหมือนกันกำลังฝึกปฏิเสธอยู่
เออเรา ใช่เราก็เป็นผู้ที่ต้อง improve ในเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการเรียนรู้ปฏิเสธนะคะไมค์ก็มีคำหนึ่งอยากมาฝากก็คือ altruism ค่ะ เขาเป็นเป็นคำที่แบบจะใช้เรียกเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ได้ไหมนะ เคยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ไหมคะที่แบบเขาเป็นคนที่ตั้งใจ มีความเต็มใจตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อคนอื่นจริงๆอะ
เออเคยเห็น
เออแล้วมายอ่ะเคยตั้งคำถามกับคนที่เป็นแบบเนี้ยคือก็มีคนแบบนี้ในชีวิตจริงของมายเหมือนกันนะว่าเขาเต็มใจที่จะทำจริงๆไหมเขาเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เหนื่อย
อืม อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องให้แสงเขาแต่ว่าเขาตั้งใจเอออยากทำจริงๆอ่ะ
อยากจะทำอ่ะเขา
ซึ่งเราอยากที่จะเข้าใจคนประเภทนี้มาก
อืม
พี่เจนเคยมีไหมคนแบบนี้ในชีวิตที่เหมือนแบบฉันเต็มใจอ่ะบ้านไปไกลบ้านไกลแค่ไหนฉันก็ไปส่งเธอได้
มีนะแบบว่าคนใจดี
เออ
คนใจดีแบบไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรอ่ะไม่ได้ต้องการให้แบบเธอมาชอบฉันหรือว่าเธอจะยอมรับฉันเธอจะรักฉันมากขึ้นคือเขาเป็นคนที่แบบมีน้ำใจแบบนั้นจริงๆเรียกว่า
ใช่ไม่ต้องการอะไรไม่เหนื่อย อืม
altruism เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อนมายเป็นแบบนี้เว้ยแล้วมายค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเพื่อนเพราะกลัวคนอื่นอะมาเอาเปรียบเพื่อนในเรื่องของแบบเนี้ยเออแต่ก็
อืม
มีคนประเภทนี้จริงๆ
ใช่แต่ว่าก็ยอมรับว่ามันเป็นความสุขของเขาเนอะเออ
เออ ใช่ เออรู้สึกว่ามันก็ดีนะที่แบบว่าเออมันเป็นเรื่องดีๆอะ <laughs> ใช่ใช่
อืม ที่เออที่ ที่แบบเออชื่นชมน่าชื่นชมใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ โอเค
เออสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอพูดอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ be nice นะ but learn to say no ด้วยคือเธอสามารถเป็นคนที่จะดีแค่ไหนก็ได้จะแบบ
อืม
มีความสุข happy กับการตอบตกลงช่วยเหลือ หรือจะทำอะไรใดๆก็ได้ที่แบบเธอ happy อ่ะเธอมีความสุขเธอยังไงก็ได้เลยแต่ว่า เออสุดท้ายบางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธเพื่อตัวเราเองด้วยอืม
อืม ใช่ค่ะ ไมค์ก็มีมาฝากเหมือนกันค่ะค่อนข้างสอดคล้องกับพี่เจนคือการที่เรารู้จัก say no คนอื่นอาจจะเป็นการที่ทำให้เรารู้จัก say yes ให้ตัวเองเนาะก็สองคำนี้คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้กันได้เนาะอืมเพราะมายกับพี่เจนก็จะนำไปปรับใช้เหมือนกัน
ใช่ค่ะอืม ใช
กับ่ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคอมเมนต์การปฏิเสธของแต่ละคนมา
และสำหรับ episode Learn to Say No พวกเราก็พูดกันไปในหลายหัวข้อแล้วนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้
อืม
แล้วก็พบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android